อีกคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวป้าจะ ตัดแต่งกิ่งตรงนี้ ตรงนี้ก็เดี๋ยวค่อยล้างลงมาก็จะเคลียร์อีกเนาะ โอ้โหฝนก็กำลังจะตกแล้วเด้อ <coughs> พี่น้อง ฝนก็กำลังจะตกแล้วนะจ๊ะ จะต้องเร่งมือถ้าฝนตกแล้วก็ทำข้างนอกบ้านไม่ได้ ก็จะ หลบเข้าไปทำในบ้าน มีหลายจุดที่จะทำเยอะแยะเลย จะสู้ไม่ถอย ไม่ปล่อยเวลาผ่านไป ห้ามใจ บอกให้ใคร มาย่ำยี ปกติแล้วคุณลุงก็ ถ้าคุณลุงอยู่คุณลุงก็จะขึ้นเองแหละตรงนี้ไม่อยากให้ป้าปีน แต่ว่าทำไงได้ มันโรคหลายพี่น้องเอ้ย รากหญ้านี้แน่นมาก ต้องใช้กรรไกรตัดนะคะ หญ้าค่าอึ๊บ หญ้าค่าจังไรจังขึ้นไม่อยู่ทั้งมัน กระถางดอกไม้งามอีหลีคักเด้บัดดอกไม้คือบ่งามเนาะ อันนี้ก็ต้องตัดกิ่งเก่าออกนะคะ ช่อดอกเก่า
แม่งไปใส่เหรอสมัย ฮะมึงปล่อยมึงไปใส่
อาจจะยังไปหาเสียงไม่สวน
โอ้ บ่เห็นซ้ำมันก็บ่เห็น
อ๋อ คือหลายแต่ว่า บัดงามนั่นคือเขาบ่ได้เห็นดอกงาม หลายปานใดบัดนี้บัดกิ่งเก่าคือหลายแต่ที่เราบ่ได้เบิ่งยามมันเป็นดอกงามๆ สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ ลูกติด ส่งละกะใส่เขินเขินป้าสวยเหลือเกินอยากใกล้ชิด แม่นเจ้าสีลูกติดก็บ่ได้ ดบูนใดๆอันนี้ไม่ได้เป็นแม่ฮ้างจ้ะ แต่คุณลุงชอบเพลงนี้ก็เลยชอบร้องด้วย คุณลุงชอบร้องชอบเล่นพิณ สวดทรงองค์เอวเบยอลังงานสร้างคักมีตกบ่สนอสนะ สนองวาสนา ของอายเนี่ยนะได้มาให้คนดี ที่มีบุญละบ่นอชาตินี้ ที่ได้บาย สีสู่ขวัญบ่นาง โอ้ย
หยุดหยุด
บ่ตก
มักเหี่ยวเถอะบักกันเนี่ยเบิ่ง
ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรีมือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม
หัวมันลุ่ม
พี่จะขอสัญญา จะรักแก้วตา ที่มาลาย ให้พี่เป็นคนสุดท้าย มาเป็น ให้พี่เป็นคนสุดท้าย ไม่มีลูกไม้ ดอกนะคนดี มี การเป็นแม่ไม้มาเป็นเมียอาย นะแม่ยอดยายี มาถึงฝั่งนี้นะเด้อ เพราะว่า แนมมาจากทางโน้นนะคะ มันก็คันแค้วนะ ป้าเดินผ่านไปผ่านมา แนมมาจากทางโน้นมันก็คันแค้ว อยากจะมาถอนตั้งหลายครั้งแล้ว แต่ยังไม่มีโอกาสคราวนี้แหละ ได้โอกาสถอนรากถอนโคน ถอนรากถอนโคนของหญ้านะคะเนี่ยหญ้ามันโอ้ย เป็นหญ้าชนิดที่เกาะติดแน่นมากเลยลกก็ลกยากลกถอนก็ถอนยากเด้อพี่น้องหญ้าซุ่มนี่ พูด อะไรของเขา กิ่งไม้ตกลงมาก็มาติดหอยเดียว เพราะว่าตรงนี้ยังมีด่างอยู่ มีด่างดักนกอยู่เด้อพี่น้อง คุณลุงก็เอาออกให้ไม่หมด นี่ตัดออกซะเลย ปักเปียกนี่แหละจัดการ โอ้ด่างนี้มันจะต้องใช้กรรไกรเล็กเนาะ ไม่ยัง กรรไกรใหญ่ละผู้ขาก็ดึง ก็ได้อยู่ มันไม่ใช่ มันตัดใช้คนละงาน แต่เขามาแล้วก็เอาไปเลยดีกว่า เพราะว่าเข้ามาบ่อยไม่ได้ตกลงบ่อนี่เขาสิได้ว่า แห่งทานฟังข่าวอยู่ โอ้ ใครแน่ ใครแน่ ดีขึ้นเยอะ ใครแน่แปลว่าอะไร ไม่ได้ท้าตีท้าต่อยนะ ใครแน่ภาษาอีสานแปลว่าท้าตีท้าต่อย โมแมนบอกพี่น้อง โมแมนเด้อพี่ยู เป็นคำแปลว่าน่ารักจ้า ใครแน่ภาษาอีสานไม่ใช่ท้าตีท้าต่อยนะแปลว่าน่ารักจ้า นะ นั่นแหละนั่นแหละนี่ไงพี่ปอยเก่งที่หนึ่งเลยไปหาเสียมหอยอยู่ใส่ล่ะ
ที่สวน
เอาไปใส่แล้วบ่เคยเอามาไว้หมองเก่าเด้พ่อใหญ่อ่อนอ่อนซ่อนเสียงพิน นี่นะคะ
หนาวมาก
อันล่างข้างในก่อนลูก เอาข้างในนี่ออกมาก่อน เฮ้ยกินอะไรวะ กินน้ำเน่าวะ
เลี้ยวท้าก็โน่นไป
นี่ยังก่อน
ลูกนก
ใช่ล่ะ
โยนมาแถวขากล่องแถวขากล่อง
ห่วย บ่ได้เด้ต้องเอาใส่ถุง
มันเป็นใคร
โอ้
นั่นล่ะมันได้แต่น้อย
หาอย่างหนึ่งหรือไปหาแนวหนึ่งบ่หา
ตัดฉีนออก
แนวตักขยะ
หมู่ว่านตาอ่อน เอาตักอยู่หม่องไหนล่ะ
ทางคุณบ่เห็นเลย
หมู่ว่านเราตักอยู่เลย
โอ้ย
โอ้ยขยะอยู่แถวนี้ละมั้งหรืออาจจะไปอยู่ในซอกคนหรือเปล่า ซอกหมอกคุณ บ้านปล่อยให้ตำรวจหมู่ว่านหม่องนึง โอ้ยสมัยเอ้ย
โอ้เหม็นเป็นขีดเลย
มีจักไข่
นี่อันเดียวนะ
มีทั้งไข่นกมีทั้งอะไรเราจะต้องเอาลงเก็บลงให้หมดนะคะวันนี้ ก็จะถ่าย วิถีชีวิตบ้านๆของป้ากับลูกหลานนะคะวันนี้ ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ